สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูติ๋มอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะครูติ๋มก็มีแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่แปดค่ะ โดยนะคะให้นักเรียนสังเกตจากภาพ แล้วระบายสีรูปผลไม้ที่ พยัญชนะสัมพันธ์กับภาพนะคะ โดย นี่ค่ะเขาจะมีรูปผึ้งมาให้รูปปลา รูปศาลา รูปฝา รูปเรือ รูปฤาษี รูปควาย นะคะ ให้นักเรียนนะคะ คือให้สังเกตภาพและระบายสีรูปผลไม้ที่มีพยัญชนะสัมพันธ์กับภาพนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูในภาพว่า ภาพแต่ละภาพคือภาพอะไร แล้วระบายสีให้ตรงกับ พยัญชนะนะคะ โดยครูติ๋มนะคะได้ยกตัวอย่างไว้บนกระดานแล้วค่ะ เป็นบางส่วนนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนคิดว่ารูปนี้รูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ตัวอะไรนะ อ่า ดูสิ พยัญชนะที่ครูตุ่มติ๋มยกมานะคะ มีตัวนอหนู คอควาย ผอผึ้ง ทอทง ปอปลา รอเรือ สอฤาษี ฟอฝา อ่านักเรียนคิดว่าตรงกับพยัญชนะตัวไหนคะ ให้นักเรียนนะคะระบายสีลงไปที่พยัญชนะตัวนั้นเลยค่ะ นี่รูปผึ้งผึ้งใช่ไหมคะผมถึงก็ระบายผอผึ้งค่ะ อ่า ตัวต่อไป คุณติ๋มเลือกรูปนี้นะคะ อ่านักเรียนคิดว่ารูปนี้เป็นตัวอะไรคะ ตรงกับพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย อ่าดูมาดูกัน มีตัวนี้ที่เป็นนอหนู คอควาย ทอทง ปอปลา ใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่ให้นักเรียนระบายเลยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย คิดออกไหมเอ่ย อ่าแล้วแล้วเรามาดูพยัญชนะตัวที่เหลือกันนะคะ มีนอหนู คอควาย ทอทง รอเรือ สอฤาษี ฝอฝา แล้วก็สอสารา นักเรียนคิดว่าเป็นตัวไหนเอ่ย ให้นักเรียนระบายสีลงไปเลยค่ะ อยู่นี่เอง ระบายเลยค่ะ นักเรียนสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจนักเรียนเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ นักเรียนคิดว่า รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เหลือ พยัญชนะมีนอหนู คอควาย ทอทง รอเรือ สอฤษี อ่ะ ฝอฝานะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นตัวไหนเอ่ย ให้นักเรียนระบายลงไปเลยค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ มันจะมีเหลืออีกประมาณ สองสาม ภาพนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองนะคะ รบกวนถ่ายภาพหรืออัดคลิปนะคะ ส่งกลับมาให้ในไลน์กลุ่มนะคะ วันนี้ครูติ๋มก็ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ